กว่าจะได้ไม้ค้ำหลังสองเมตรหกสิบมานะครับ
มาทุลักทุเลมาก
นี่ไม้ไผ่ลำใหญ่ๆเลยครับช่วยกันตัดเลยครับเอา วัดขนาดได้ตัดผ่าเหลาเลยครับตอนนี้นั่งเหลา
นี่คืออาการไล่น้ำนะครับ
และต้องมาลมไฟนะครับเพื่อเอาไล่น้ำออกจากเนื้อไม้นะครับ เสร็จแล้วก็ พอแห้งดีแล้วนะครับเราก็มาทาด้วยสีนะครับสีโอ๊กสีทาไม้นะครับ ใช้สีโอ๊กเบอร์สี่นะครับ นี่ทากันให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนว่าวก็เตรียมไว้แล้วนะครับนู่นตัวใหญ่ๆเลยครับสองเมตรหกสิบนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วพอสีแห้งนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะประกอบกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ใส่ก้านไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ก้านไว้เรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็เมื่อประกอบ ไม้ค้ำหลังเสร็จแล้วตัวก็ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับโอ้โหใหญ่มาก
อันนี้ลายธงชาติ เยอรมันนะครับ
สองเมตรหกสิบนะครับใช้ก้านอลูมิเนียมนะครับ
ลาย นะครับ
รอบนี้มีสามสีนะครับตัวนี้สีสะท้อนแสงเลยครับสวยนะครับมีไม่กี่ตัว
ก็สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ
แล้วก็มีลายธงชาติไทยนะครับตัวนี้เป็นลายธงชาติเยอรมันนะครับ
มีไม่เยอะ ใช้ใหญ่ให้ไม่
ดำแดงเหลืองธงชาติเยอรมันตัวนี้ธงชาติไทยนะครับ
ไม่ไม่มีคนทำนะครับไม่มีคนทำ
นี่สวยงามนะครับ
ไม่มี
ใหญ่มาก
เมตรหกสิบครับ
โอ้สุดยอดเลยดูไม้ค้ำหลังนะครับนี่
ไม่ได้หนักใช้ได้นะครับ
ไม้ค้ำหลังค่อนข้างใหญ่เลยครับ
ผ้านี่เป็นผ้าร่มแท้กันน้ำนะครับสองร้อยสิบเส้นดับเบิลยู
เอาอยู่สบายๆนะครับ
พี นะครับ
ตัวนี้เป็นผ้าร่มแท้กันน้ำชายล่างมีกุ้นให้นะครับนี่
ชายล่างมีกุ้นให้นะครับ มีไม่ต้องกลัวนะครับ
กุ้นรอบตัวเลยนะครับเวลาขึ้นไปข้างบนตีลมนะครับผ้าตีลม
ไม่ต้องกลัวแตกนะครับ ปลายปีก
ไม่ต้องกลัวแตกนะครับมีการเจาะรูที่ตูดว่าวให้ด้วยสองจุดนะครับ
เจาะ รูให้นะครับ ที่ตูดว่าวก็เจาะให้
ที่ตูดว่าวสองจุดนะครับนี่
เป็นที่ตูดว่าวสองรูนะครับ
แล้วก็ที่ปีกว่าวอีกข้างละหนึ่งจุดนะครับรวมเป็นสี่จุด
ที่ปีกว่าวก็ต่อนะครับ สำหรับบางคนอาจจะไปต่อ
เพื่อบางคนอาจจะไปต่อหางเล่นต่อผู้ต่อริบบิ้น
เล่นต่อ ริบบิ้น ต่อผู้ต่ออะไรให้มัน
เล่นได้นะครับนี่
นะครับมันสวยนะครับ
สวยงามนะครับ ต่อหางยาวๆได้อีกเป็นสิบยี่สิบ
ต่อ ยาว
สามสิบเมตรเลยนะครับ
ต่อแล้วก็ไปต่อเป็นหุ่น
สวยตัวนี้เอาอยู่สบายๆนะครับหรือสามารถพ่วงเป็นหุ่นก็ได้ครับ
มีล้อ ปลายปีก
ตัวนี้ที่เห็นอยู่เป็นหุ่นทหารเป็นพลร่มนะครับกระโดดร่มเลยนะครับตัวนี้
ก็ ทำนะครับ
นี่หุ่นสวยนะครับเป็นรูปทหารนะครับ
ไม่ มีทหารนะครับ
สุดยอดครับ
สวย
ท่านใดสนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ
ใครสนใจ ทักมานะครับ
นี่ตัวนี้ลายธงชาติเยอรมันนะครับ สวย ก็ตามนี้เลยนะครับนี่ธงชาติไทยนะครับก้านอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ลายธงชาติเยอรมันนะครับแล้วก็พิเศษตัวนี้มี สองสาม ตัวนะครับขอบคุณทุกท่านครับ